ไปดูกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพกันบ้างค่ะ โดยอบจ.สงขลาค่ะปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกราม ห้าแสน ตัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายปรีชัยมาลวันโนที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานำผู้ที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยส่วนราชการผู้นำชุมชนจิตอาสาและประชาชนลงพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลรำแดงฐานที่เจ็ดหมู่ที่เจ็ดตำบลรำแดงโครงการแก้มลิงบางเขียดหมู่ที่สองตำบลบางเขียดและโครงการแก้มลิงชะแล้หมู่ที่หนึ่งตำบลชะแล้อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาร่วมปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามจำนวน ห้าแสน ตัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งทะเลจังหวัดสงขลา
โดยความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสงขลาศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งสงขลาและศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสัตว์น้ำชายฝั่งทางนี้เพื่อสร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศและเป็นแหล่งอาหารแหล่งสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่สามารถต่อยอดพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับพื้นที่และจังหวัดสงขลาได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ